มาจ้าวันนี้ก็จะพามาดูนะคะ พี่กิจเตรียมของจัดส่งนะคะ เป็นโครงกรอบรอยสำเร็จรูปก่อนอื่นเลยนะคะ กรอบรอยสำเร็จรูปทุกชิ้นนะคะ จะผ่านการแพ็คกันกระแทกแบบนี้นะคะ เพื่อความปลอดภัยในขณะที่เราขนส่ง และเพื่อความปลอดภัยอีกรอบนึงก็คือจะมีการปั๊มเจลแอลกอฮอล์นะคะ ในระหว่างที่เราแพ็คของนะคะ โอเคค่ะแล้วพี่กิจก็จะจัดมาตั้งๆนะคะสำหรับวันนี้ก็จะขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ ที่พี่กิจถือก็คือขนาด 16 คูณ 20 นิ้วนะคะ แล้วก็ ลูกค้าสั่ง 5 ไซส์นะ 5 กรอบนะ อีกกรอบที่สูงๆนี่ก็คือขนาด 16 คูณ 24 นิ้วนะคะ แล้วเราก็เดี๋ยวเราจะเอามาทำการจัดใส่กล่องลังนะคะ เพื่อที่จะจัดส่งให้ลูกค้า และในทุกเซตนะคะ เราก็จะแถมหูแขวนแบบนี้เลยนะคะ ให้ครบกันไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าเอาไปใช้งานก็คือแค่ลอกเทปกาวออกนะคะ แล้วก็แปะรูปแล้วก็ทำงานจัดส่งให้ลูกค้าได้เลยง่ายมากๆสำหรับวันนี้พี่กิจขอตัวไปส่งของให้ลูกค้าก่อนจ้า